นอนเร็ว จ้ามินดา มินดาครับ มินดา นอนทีลูก หลับตาเร็ว มินดา อืม อืม เจ๊ หลับตาลูกครับ เอ เอเอ อืม เอ เอ กำลัง กำลังจะหลับคืม ตื่นมา อ๋อ อ๋อ เอ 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 หลับตาหลับหลับก่อนนะ เอา ได้ยินเสียงบอมันตื่นวิธีการ
มีกี่ข้าง
ยิ้มมายิ้มมา เอ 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 อืมอ่ะนอนมินดามินดาอ่า เอ อืม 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 บอกครับ อยากอยากอยากให้อุ้ม
อืม
อยากให้อุ้มอยากพูดอุ้มอะไรไหมครับ
ชงนมอีกบ่อยู่แล้ว
บอบอครับเป็นกิน สงสัยอยากให้อุ้ม
บ่บ่ขี้บ่อยู่นะ
แต่มันมันเป็นแผลบ่มันยังไงเราสะดุด
เป็นเป็นแผล
อักเสบบ่ล่ะมันเจ็บบ่ล่ะ
ก็ยังบ่ฮู้
เลือดไหลหลายบ่หรือนิดเดียว
ก็ซึมเลือดซึมออกมาครับ
อืม อาบน้ำหรือยัง